ครับตัวนี้อีหยังครับนี่
ซี้นะ อันนี้กระเจียวลองเพาะเมล็ดค่ะ เอามากะจากเมล็ด
เอาก็ได้ คือกันบ่ครับนี่
ก็ทดลองเบิ่งมันก็ได้นะก็เลยรู้ว่า
เฮาเพาะจั่งใดครับมันคือไอ้
กระเจียวเรามีอยู่ทางหน้า ก็บ่รู้
จักเมล็ดครับนี่เราเอามา
ในละต้นนั่นแหล้ว
เสียบไว้ อ๋อแต่ว่าม่วนนี้มันบ่เกิดบ่ครับหรือว่าเราลองแค่ซ้ำนี่
อันเราลองแค่นั้นค่ะ
ลองแค่นี้
อันนี้ก็
โอ้ ก็เกิดเนาะครับเนาะ
เราก็ได้รู้ว่ากระเจียวมันบ่ได้ขยายพันธุ์แค่จากการ
หัวแม่นบ่ครับ
ขยายหัวค่ะ เราก็เลย
เมล็ดก็ขยายได้
รู้ว่าเมล็ดมันอยู่ไสก็อยู่กระป๋อดองนะ บัดนี้เราไปเห็นว่าอ้าวในกระป๋อดองมันคือมีหน่อน้อยอะ
ครับ
แสดงว่ามันอยู่หั้นก็เลยลองมันก็ได้อยู่
ครับ
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งห่าเทื่อว่า
โอ้ครับผมมานะครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวสลามทองเนตรคือเก่าเด้อครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ครับบ่าวสลามจะพามาเบิ่งนะครับ เบี้ย <coughs> เบี้ยต้นกล้าบักพริกครับพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวนะครับก่อนอื่นไปทำความรู้จักนะครับกับเจ้าของเพิ่น
ค่ะ
แนะนำตัวนะครับ
อ๋อเอิ้นป้าเอี้ยงเด้อ
ป้าเอียงเนาะ
ป้าจ้ะ
ป้าเอียงครับอันอยู่นี่พิกัดอยู่ไสครับ
อ๋ออยู่ เมืองเดชค่ะก็แถวนี้เขาสิเอิ้นบ้านเวียงเกษมเนาะ
บ้านเวียงเกษมเนาะครับ
ร้าน นี่ล่ะแถวไอ้ ฟ้าอุบล
ครับผม
ออกจากเดชไปทางน้ำยืนนี่ล่ะ จะมาค่ะเขาเอิ้นว่าเส้นนี้เส้นออกไปบ้านทาเนาะ
อ๋อ ครับ โอ้เห็นกล้าบักพริกบ่ครับนี่
แม่นกลุ่มฮอตค่ะกลุ่มฮอตคือบักพริกแดงบักพริกจินดาแต่เราภาษาเพาะเราเอิ้นว่าตระกูลฮอต
พริกจินดาแดง ครับผม
ค่ะ อันนี้เราก็สิเฮ็ดตามออเดอร์เฮ็ดขายนำเฮ็ดตามสั่งนำบ่แม่นเฮ็ดแต่บ่แม่นเฮ็ดขึ้นมาเลยนะเราก็เฮ็ด
เฮาเฮ็ดตามออเดอร์บ่ครับนี่
แม่นมีสั่งแล้วก็เราก็เฮ็ดเพื่อขายหน้าสวนนำแล้วก็
ครับ
ผู้เพิ่นจองไว้เพิ่นก็เข้ามาเอาตามเวลานำจั่งซี้นะค่ะ
อ๋อเฮาต้องมันต้องมีคนสั่งเฮาจั่งเฮ็ดแม่นบ่ครับ
ค่ะคือบางที่เห็นอยู่นี่บางทีก็คือมีเจ้าของแล้วจั่งซี้นะ
นี่ที่เห็นอยู่หลายๆนี่บ่ครับ
ค่ะก็อย่างมื้อนี้ก็ออกไป40ถาดนี่ออกไปจั่งซี้นะ
มีเจ้าของเบิดแล้ว โอ้
บัดนี้ผู้เพิ่นมาเอาแบบบ่จองเพิ่นก็ คันมันเหลือในว่าจองเราก็ขายได้ค่ะ
บรรทัดหนึ่งมันมีจักหลุมครับนี่จักต้นครับ
เราใส่ 200ค่ะเป็นถาด200 หลุม
ถาดละ 200หลุม
ก็ตีไปที่200ต้นค่ะอาจจะมีเสียหายแหน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ครับ แล้วเฮาขายถาดจักบาทครับ
150บาทค่ะพร้อมปลู
150บาทพร้อมปลูกเลย
กค่ะ ค่ะ
โอ้เบิ่งดีครับพี่น้อง
ก็
มีสายพันธุ์เดียวบ่ครับนี่
ตระกูลฮอตมันมีหลายอันนี้เราเป็นพอจะเป็นบูชิโดค่ะเราก็จะเบิ่งว่าอันนี้กะหล่ำ
ครับ
กำลังงอกใหม่
กะหล่ำก็มี
อันนี้เป็นกะหล่ำปลีค่ะก็ขายถาดละ100น่าจะอยู่ 160ค่ะ
ครับผม โอ
คือ้เพาะขึ้นรอบแรกก็เหลือส่ำนี้พอมันมียอดเราก็จ่ายตามยอดผู้เขามาเราก็ ขายได้ตามนี้ค่ะคันถอนขายสิก็ต้นละบาท
ถอนขายต้นละบาทแต่จะซื้อเป็นถาดนี่จะได้หลายกว่า
ง่าย ค่ะ
แล้วถ้าบักเขือนี่ก็คือกันบ่ครับ
นี่เป็นบักเขือ ราคาเดียวกันค่ะ เป็นบักเขือ
150บักเขือพันธุ์หยังครับ
บักเขือเปราะบักเขือขาวเป็น หยาดทิพย์ของสอนแดง
อืม
ค่ะ ก็คือกัน
ก็ ครับผม
ก็ลักษณะว่ามีผู้สั่งเราก็เพาะขึ้นมา ยอดจองก็ต่างหาก
อืมครับ
มีหน้าร้านเราก็ขายไปจั่งซี้นะ ก็สิมีบักแข้งหนึ่งที่
โอ้บักแข้งอยู่ข้างนอกบ่ครับเดี๋ยวจั่งย่างไปเบิ่ง
แม่นบักแข้งบ่มีหนาม
บัดนี้เราเพาะยากบ่ครับจักวันนี่ครับเขาจั่งออก มาต้นส่ำนี้ส่ำอายุส่ำใดเราจั่งสิได้ขายครับ
อ๋อ อันนี้ ก็คือขายได้เลยคันส่ำใดพอปลูกเราหลกขึ้นแล้วดินบ่แตก บ่หลุดออกจากเบ้านี่เขาเอิ้นเบ้าเนาะบ้านเรา
อืม ครับครับ
ก็คือปลูกได้นะคะ
อ๋อ
แล้วก็เราก็คันเรา
ใช้ครับ
มัน
ใช้เวลาเพาะเด้ครับ จักกี่วันครับ
ในการงอกก็บ่เกินอาทิตย์หนึ่งอันส่ำนี้ก็สิอยู่
อืม
อายุส่ำนี้ก็สิน่าสิอยู่20มื้อนี่จากงอก
20วันก็
จากวันหว่านในเอาลงเมล็ดนะลงเมล็ดลงไปเนี่ยนะค่ะ
ครับ โอ
20 วัน
้
อยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่จะเป็นบักแข้ง บักเขือพวงบักแข้งบ่มีหนาม
อ๋อบักแข้งบ่มีหนาม
อันนี้พร้อมปลูกแห้งต้นแข็งแรงเนี่ยมันค่ะ
มะเขือพวงแม่นบ่ครับ
ค่ะแม่นอันนี้งอกยากแน่แต่ว่าคันได้ต้นแล้วก็ดีแต่ว่าคันปลูกแล้วก็
ครับ
อยู่ได้3ปียังมั่งก็ได้ยังตัดก็ได้จั่งซี้นะเพิ่นทน
ก็คือเราปลูกทีเดียวก็อยู่ได้โดนๆเลย
ค่ะ ทางนั้นจะเป็นหญ้าแพงกุลาเด้อค่ะเราจะปลูกไว้เพื่อเลี้ยงงัวนั่นล่ะค่ะ
อืมนี่แพงกุหลา
นี่คือแพงกุลาแม่นค่ะ
ขายคือกันบ่ครับ
อันนี้บ่ไว้เลี้ยงงัวอย่างเดียว
อ๋อยังบ่ทันได้ขายเนาะครับอู้งามเด้อครับ
ค่ะค่ะเรากำลังขยายอยู่ทุ่งนาเห็นบ่
ครับ
นั่นล่ะก็คือลงแพงกุลาอย่างเดียว
ๆอ๋อ
ค่ะ อันนี้ก็คือหนึ่งมันดีหม้องว่าเราเก็บแห้งก็ได้นะ
เก็บแห้งจั่งใดครับ
เป็นหญ้าแห้งก็ดีแบบนี้เปอร์เซ็นต์โปรตีนก็เหลือหลายจั่งซี้นะ
หญ้าตัวนี้บ่ครับ
แต่มันบ่ได้แห้งดอก
อ๋อ
มันกินสดหมด <laughs> บ่ทัน
บ่ทันแม่นบ่ครับ
ค่ะ
<laughs> โอ้เบิ่งติล่ะครับบักเขือเพิ่น
จ้ะ
จั่งซี้มันอายุเท่าใดครับป้าครับ <laughs>
อันนี้อายุก็หลายเดือนแต่ว่าเราเลี้ยงรอขาย
เลี้ยงรอขายแม่นบ่ครับตัวนี้
คือคันเพิ่นอยู่ในลักษณะนี้เราก็ นี่เรารดน้ำไว้เลยรดน้ำไว้ขายมีผู้ใดมาเราก็ขาย
ครับผม
ขายถาด150คือกันแต่ว่าอืยู่ที่100ต้นเด้อ
อ ม
เป็นแม่นเป็นถาด105หลุมก็บ่เต็ม 100ดอกแต่ว่า
ตัวนี้อยู่100 ต้น 105 หลุม
นี่
แต่ว่าจะได้ต้นใหญ่เนาะครับเนาะตัวนี้
แม่นมันเป็นบักแข้งได้ใส่หลุมใหญ่
อ
บัดนี้เราก็
ืม
เลี้ยงไว้จั่งซี้ล่ะมีผู้ใด ซื้อเราก็ขายจั่งซี้นะคือเราคันเราได้ต้นจั่งซี้แล้วเราก็รดน้ำไว้เลยบ่ต
โอ้
องเพาะคือเพาะทีหนึ่งก็ประมาณเกือบ100ถาดแล้วเราก็
้
ดูแลไปขายไปจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็
ครับ ได้รายได้ดีบ่ครับเฮ็ดเพาะพันธุ์จั่งซี้ขาย
<laughs> มันเป็นรายได้ของร้านเพิ่นนั่นล่ะเราก็
อืม
เป็นรายได้หนึ่ง
ครับ
อะค่ะ แต่ของเราพู้นอยู่นาเรื่องบ้านนาเรื่องนาเยียค่ะ
อ๋อ
มีกำลังขึ้นโรงอันนี้อยู่กำลังสร้าง
ครับ
ค่ะก็เตรียม
ก็มีคือกันแม่นบ่ครับ
เฮ็ดป้อนกันค่ะเฮ็ด
อืม
อยู่ในสายเดียวกันเฮ็ดป้อนกันเฮ็ดส่งกันเฮ็ดให้กันขายเฮ็ดตัวเองก็ขายเฮ็ดให้เพิ่นขายจั่งซี้นะ
อ๋อแบบว่าเป็นร่วมมือจับมือกันเนาะครับเนาะ
แม่นก็ บางทีก็กลุ่มเกี่ยวกลุ่มหยังเพิ่นลงมาสั่งกลุ่มเกี่ยวคือกลุ่มรับซื้อบักพริกก็ลงมาจั่งซี้นะ
อ๋อครับตัวนี้อิหยังครับนี่
อันนี้กระเจียวลองเพาะเมล็ดค่ะเอามากะจากเมล็ด
อืมเอาก็ได้คือกันบ่ครับนี่
ก็ทดลองเบิ่งมันก็ได้นะก็เลยรู้ว่า
อืมเฮาเพาะจั่งใดครับมันคือไอ้
กระเจียวเรามีอยู่ทางหน้า ก็บ่รู้
จักเมล็ดครับนี่เราเอามา
ในละต้นนั่นแหล้ว
เสียบๆไว้ อ๋อแต่ว่าม่วนนี้มันบ่เกิดบ่ครับหรือว่าเราลองแค่ส่ำนี้
อันเราลองแค่นั้นค่ะ
ลองแค่นี้
อันนี้ก็
โอ้ ก็เกิดเนาะครับเนาะ
เราก็ได้รู้ว่ากระเจียวมันบ่ได้ขยายพันธุ์แค่จากการ
หัวแม่นบ่ครับ
ขยายหัวค่ะ
อืม
เราก็เลย
เมล็ดก็ขยายได้
รู้ว่าเมล็ดมันอยู่ไสก็อยู่กระป๋อดองนะ บัดนี้เราไปเห็นว่าอ้าวในกระป๋อดองมันคือมีหน่อน้อยอะ
ครับ
แสดงว่ามันอยู่หั้นก็เลยลองมันก็ได้อยู่
อืม ครับ
ก็เป็นทางเลือกหนึ่งห่าเทื่อว่า
โอ้
ซุมหนึ่งมันเน้นขายแต่หัวจั่งซี้นะ
ครับๆถ้าได้ดอกนี่แฮ่งสิได้หลายต้นเนาะครับแม่นบ่ครับป้า
เอาดอกแก่เราบ่ได้เก็บก็มี มัน
หรือมันก็จะบ่เกิดคือกัน
เป็นกระเจียวพันธุ์เก็บดอกเนาะกระเจียวหวานนะส่วนใหญ่เขาปลูกเพื่อเก็บดอกเขาเลย
อืม
เอาหัวขยายมันก็เร็วนะ
ครับๆตัวนี้อาจจะช้าเนาะครับเนาะ
ออกหน่อออกหยังออกหลายหน่อจั่งซี้นะ อันนี้ก็ออกหน่อเดียวจั่งซี้นะ
อ
แต่มันืก็เลยเฮ็ดให้เรารู้ว่ามันมีในอยู่ตั่วนี่ว่าซั้นนะ
ม ก็คือเราได้รู้ว่ามันขยายทางเมล็ดได้
แม่นค่ะแม่น
เนาะครับเนาะ
อันก็เป็นโหระพาเป็นหยัง
อ๋อ ครับ
อันกลุ่มนี้จะบ่ได้เพาะหลายช่วงนี้มันกลุ่มสวนมันหลาย
อ๋อนี่บ่ครับ
แต่กลุ่มโหระพากลุ่มผักก็มีแต่ว่าหน้าหนาวจักหน่อยเราก็จะได้เริ่มกะหล่ำปลีกะหล่ำดอก พวกสลัดพวกหยังก็เพาะขึ้นมาคือกัน
อ๋อครับ
ค่ะค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากได้ พันธุ์แบบว่าบักพริกบักเขือ แล้วก็ บักเขือพวงมาปลูกจั่งซี้เรามีเบอร์โทรบ่ครับสิได้โทรมาสั่งล่วงหน้า
อ๋อ ก็มีอยู่แต่ว่าสิใช้เบอร์เพิ่นเลยบ่หรือเบอร์ป้า <laughs>
เอาเบอร์ป้านี่ล่ะครับ
เบอร์ป้าก็081
081ครับ
954
954
9917
9917
เออชื่อป้าเอี้ยงเด้อ
ป้าเอี้ยงเนาะครับเนาะ
คนบ้านนาเรืองอำเภอนาเยียเด้อค่ะค่ะ
คนบ้านเจ้าของ <laughs> คนบ้านเดียวกันนะครับพี่น้อง
จ้ะ
นี่บักพริกพวกนี้แหละครับ
อันนี้มันมีปัญหาเราเอาออกมาดูแล
ป้าครับ ให้มันถูกแสงแดดบ่ครับ
แม่นตอนอันนี้เป็นจากสวนอื่นเขามาส่ง นอกจากเราเฮ็ดเองก็จะมีผู้อื่นเขามาส่งมาขาย
อ๋อ อ๋อ
ช่วยกันขายเขาเจ้าขายบ่หมดเราก็เอาเขามาขายช่วยกัน
ครับ
ในกลุ่มของเรา
อาชีพกล้าเมล็ดนี่ก็เป็นอาชีพที่ น่าสนใจคือกันเนาะครับป้าเนาะเพราะว่า
ค่ะ
ช่วงที่เขาเอาไปปลูก ก็ หลายนะครับเนาะ ยอดสั่งนี่บ่ได้ขาดเลยแม่นบ่ครับ
ค่ะ มันเป็นช่วงนี้ก็สิมีกลุ่มปลูกหน้าฝน กลุ่มนี้สิเป็นมืออาชีพจักหน่อยบัดนี้แต่ว่าช่วงกลุ่มหลังงานนาก็สิเป็นกลุ่มหนึ่งคือตัดกกข้าวออก
อ๋อ ครับ แล้วก็ปลูกต้นช่วงนั้นจะหลายแม่นบ่ครับ
ก็ปลูกแม่นเรา เราจะเพาะยาวไปถึงพู้นล่ะช่วงพฤศจิกา
อืม
ก็ประมาณนั้นจั่งลดปริมาณลง
ครับผม
ค่ะเพราะว่าหลังจากปีใหม่การปลูกการหยังก็สิน้อยลงเพราะกลุ่มข้าวโพดกลุ่มหยังก็สิขึ้นมาจั่งซี้นะ
อื
การใช้น้ำในดินก็สิมีปัญหากลุ่มสวนก็สิ
ม ครับ
ขยับลงผู้ปลูกก่อนก็เลี้ยงต้นไว้ขายจั่งซี้นะค่ะไว้นี่จ้ะ
อ๋อ
มันเป็นวงจรกลุ่มสวนน่ะค่ะแถวบ้านเรานี่ล่ะแถวอำเภอใกล้เคียงบุณฑริก
พวก
นาเยียพวกเนี้ย
เฮ็ดสวนเนาะครับแต่ละปีแต่ละรอบของเขา
มันเป็น วัฏจักรของผู้อยู่บ้านอยู่นาเองนั่นล่ะเพิ่นสิมีงัว
ครับครับแม่นครับ
เลี้ยงงัวเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังไป เฮ็ดงานไป
ก็ถ้าบ่อยากเพาะเองก็มา
สั่งได้ค่ะสั่งได้โทรเข้ามาถามก่อนก็ได้ว่า
เอาอยู่นี่เนาะครับเนาะ มาสั่งเอาเลย
พิกัดอยู่ไส
อา
จั่งป้านี่เฮ็ดก็กะว่าคันเอาหลายก็วิ่งส่งให้ได้จั่งซี้นะเพราะว่า
อืมเราส่งถ้าหลายเราส่งให้เลย
แม่นเราวิ่งส่งอย่างพิมูลก็ไปบุณฑริกก็ไป
ครับ
ป้าก็สิใช้รถคันนี้นาวาร่าดำน่ะวิ่งของป้าเอง
อ๋อครับผม
ก็เป็นงานของป้าเองอันนี้
อา
แต่อันนี้เราเข้ามาเพาะให้เพิ่นคือกัน
ครับครับ
คือเพาะไว้นี่แต่ว่างานของป้าคือออกไปเพาะพู้นเพาะเพื่อจะเอามาหม้องนี้คือกันจั่งซี้นะ
อืม ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาตามเบอร์เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับแล้วก็ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับต้องสั่งจองไว้ก่อนนะครับพี่น้องสำหรับคลิป
ป้าฝากอย่างหนึ่งเด้อป้ากำลังมีกระท่อมเข้ามานำเด้อห่าเทื่อผู้ใดอยากปลูก
อ๋อกระท่อมก็มีนะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้สนใจเอาไปปลูกนะครับ
ค่ะ อืม อืม
สำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยครับพี่น้องขอจบไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับได้พ้อกันคลิปหน้าครับผมแล้วก็ขอบคุณนะครับป้าอีกทีนึงครับผม
อืม จ้ะ ค่ะค่ะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ให้นำด้วยนะครับพี่น้องเด้อกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนทุกครั้งเด้อครับพี่น้อง